สะใภ้เจ้าแห่งบ้านจักรพงษ์สุดไฮเปอร์ต้องยกให้ฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงษ์หลังแต่งงานกับฮิวโก้จุลจักรดูเหมือนชีวิตจะเรียบง่าย แต่ความเป็นจริงยิ่งนานวันไอเดียก็ยิ่งบรรเจิด จนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจเจ้าของแฮริสผลิตภัณฑ์ดูแลผมขายดิบขายดีจนต้องเปิดตัวฮิวโก้คุณสามีเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกซะด้วยค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยเลือกรถคู่ใจ Volkswagen Beetle สีแดงให้และอยู่ด้วยกันมาเกือบ 10 ปีเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงศ์นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับรถคันโปรดของฮาน่านะคะ สีแดงแรงฤทธิ์อย่างนี้เลย อยากรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรนะคะ ก็มีละครนะคะ ก็รับเชิญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บแผ่นดินนะคะ สายลับลิปกลอส หรือว่าบ่วงวิมาลานะคะ และนอกนี้ก็มีธุรกิจด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ Harris นะคะ ซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ 4 ปีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมนะคะ มาถึงวันนี้นะคะฮาน่าก็มาเปิดรถแดงเลยสีแดงแรงฤทธิ์เนี่ยปกติจะมีแต่รถสีดำแล้วพอถึงวันที่มีครอบครัวตอนแรกเรากะว่าเราจะซื้อแบบรถ ครอบครัวแบบว่า6ที่นั่งอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพอไปดูแล้วกลับถูกใจคันนี้เพราะไม่เคยมีรถสีแดงแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราขับไปบนถนนน่ะสีแดงมันเด่นดีเพราะหลายๆคนบางทีคนแบบคุณแม่ก็จะบอกว่าฮาน่ารถสีดำมันอันตรายนะมืดๆมันอาจจะมองไม่เห็นก็เลยบอกว่าอะสีแดงไปเลยค่ะแม่เห็นแน่นอนแล้วเวลาเราจะเลี้ยวหรือขอทางอะเรารู้สึกว่าเขาจะหยุดให้เราค่ะเพราะสีแดงแปลว่าหยุดนะคะใครเห็นเราเขาก็จะหยุดให้เราผ่านไปก่อนนะคะนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องใช้รถสีแดงนะคะแล้วก็หาง่ายค่ะเพราะเดี๋ยวนี้นะส่วนใหญ่ในแบบเขาเรียกว่า car park หรือที่จอดรถอะก็จะมีแต่รถสีขาวหรือสีดำนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีทางว่ารถหายหรือหารถไม่เจอนะคะในที่จอดรถเพราะว่าสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะข้างในนะคะฮาน่าชอบคอนโซลของเขาที่มันจะมีความมันกับด้านตัดกันเนาะแล้วก็ กว้างขวางดีเพราะว่าฮาน่าเป็นคนชอบแบบ เมื่อก่อนขับรถแทบนอนเลยค่ะก็คือเราชอบรถสปอร์ตแต่ชอบความน่ารักของเต่าเพราะว่าฮาน่าชอบเต่าตรงที่ว่าเขาเนี่ย10-20 ปีเขาก็จะไม่เปลี่ยนโฉมอะมันจะมีเล็กน้อยเท่านั้นคือรุ่นก่อนหน้าที่จะเป็นตัวเนี้ยเขาก็จะมีแค่ไฟที่เปลี่ยนคือเขาไม่ได้เปลี่ยนโฉมมากไปเท่าไรนักมันก็เลยทำให้ความคงความเป็น Beetle ความเป็นเต่าแล้วก็ มันไม่ได้ฉาบฉวยแป๊บเดียวเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮาน่าก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วข้างในอะมันกว้างดีซึ่งสามารถให้ลูกทั้งสองคนนั่งข้างหลังได้นะคะเพราะรถสปอร์ตส่วนใหญ่เนี่ยข้างหลังเป็น Dog Seat ซึ่งค่อนข้างแคบเลยแต่อันเนี้ยข้างในก็จะแบบว่ากว้างดีลูกสามารถนั่งได้ทั้งคู่นะคะแล้วก็บางทีฮาน่าก็สลับขับกันบางทีคุณสามีคุณฮิโก้ก็มาขับให้อะเนาะก็น่ารักดีรู้สึกว่าผู้ชายขับรถเต่าสีแดงแล้วน่ารักก็เลยแบบบางทีก็จะแบบเออเธอขับให้หน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นแบบออดอ้อนออซ้อ <laughs>